สวัสดีนะคะวันนี้ Out WalkWay ก็อยู่กันที่สถานีรถไฟเชียงใหม่กันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมารับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เราส่งมอเตอร์ไซค์มาจากสถานีบางซื่อนะคะ ซึ่งทริปนี้เราจะใช้ มอเตอร์ไซค์เพื่อจะขึ้น สันป่าเกี๊ยะดอยแม่ตะมาหรือว่าเชียงดาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับรถมอเตอร์ไซค์กันค่ะไป
ผมนั่งก็ได้กุญแจรถมาเดี๋ยวผมไปเอากุญแจรถก่อน
อันนี้เราก็มารับรถมอเตอร์ไซค์กันเพิ่งเราฝากมอเตอร์ไซค์มากับรถไฟนะคะ แล้วเราก็มารับของกันที่รับของของการรถไฟที่กำลังจะแกะสัมภาระอยู่กันนะคะ นี่ค่ะสัมภาระที่เราฝากมากับรถไฟ นี่นะคะมอเตอร์ไซค์ที่เราฝากมา จะเป็น คันนี้ค่ะ
เขียนไม่ได้เขียนไม่นู่นนะ เขียนไม่นู่นเลย
ตอนนี้ชาวคณะเรากำลังวุ่นกำลังเตรียมของกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกันนะคะ นี่ค่ะกำลังวุ่นวายกันอยู่มากเลยค่ะ
หลอดหูอะ
ตอนนี้เราก็จะไปติดต่อรถแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเหมารถแดงไปอาเขตเพื่อจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่าไว้กับร้าน SK นะคะ เดี๋ยวเราไป ตามหาคนขับรถแดงกันก่อนค่ะ ไปรับอย่างนี้
ลอยไง
200 200ออกเลยไง6 คน
อ๋อได้
นี่นะคะ Out WalkWay ก็อยู่กันที่ร้านกาแฟว่า ตูบอุ๋ย จีนนะคะ ซึ่งที่ร้านกาแฟตรงนี้ก็จะมีมุมน้ำตกเล็กๆนะคะ ไหลลงมา แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ น้ำตก น้ำไหลลงไปเป็นน้ำตกก็ล่อลงไป แล้วก็ มีต้นไผ่ แล้วก็จะมีมุมให้นั่งนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่ง มีมุมให้เรานั่งเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ระหว่างที่เราขับมอเตอร์ไซค์แบบขึ้นมาสักพักนึงแล้วก็แวะ พักเหนื่อยกันนะคะ ด้วยการกินชาเย็น แล้วก็กาแฟ แล้วก็ของกินเล็กๆที่เราซื้อขึ้นมาจากข้างล่างกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ เขียว เหมือนจะมี เหมือนจะมีต้นชาอยู่นะคะ ข้างบนก็จะเป็น ไร่ชานะคะ อันนี้นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นตูบอุ๋ยจีนคาเฟ่นะคะ เป็นบ้านไม้เล็กๆ แบบสร้างแบบ ลดหลั่นบนเขามานะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ
ลงเนินต้องใส่เกียร์หนึ่งตู้
อืม
ได้ ค่อยใส่เบรก
ลงมาแล้วแต่เบรกไม่ได้เลยอะ
รถก็แป๊บเดียวเลย
ไอ้ที่ขายก้มแผ่นด้วยขายก้มที่
โอ้โหกินโคตรฉุนเลย นี่เป็นเดินต้นลม จะ
ทั่วลานแล้ว
ไม่ใช่สนามบอล ขนาดชัดจมูกเลย
คนข้างล่างก็จะมองไม่ใส่น้ำเลยไง
กินกล้วยนั่นเนี่ย แรงจัดเลย
ใช่นะข้างบ้าน
อย่าให้แฉะนะ
โอ้นั่นแฉะ
ฝีมือนะ
ข้าวนี้นุ่มมันจะไม่แฉะ
ไม่ก็
กินได้เลย
พรีเซนเตอร์ไม่ใช่
กินได้เลยนะ ไม่ใช่
ใจป้า ก็โฆษณาไว้ดีอย่าทำให้เสียนะค่าเขาดีนะ
ได้ นั่นไง เติมน้ำไปแล้ว แต่ของเมื่อคืนนะ
เติมน้ำไว้ก่อน
ของเมื่อคืนนะสุกใช่ไหมสุกสวย
ใช่นี่ ใช่ตัว
แซงมา เพิ่งตื่นแปรงฟัน
คนละ feel จริงๆนะขับรถเที่ยวกับรถขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว
เอาน้ำแดงครับ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าจะมีรถไอติมขึ้นมาขายถึง ศูนย์วิจัยสันป่าเกี๊ยะ ขึ้นมาขายตอนประมาณ อ๋อจะ9 โมงแล้วค่ะ ประมาณ8:40นี่นะคะ
เป็นแบบนี้
เอาไหมคะใครเอาบ้าง งั้น2 อันค่ะ
สองอัน
พี่ขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
8 โมงเฮ้ย7:10 30อ่ะ
พี่ขึ้นมาจากข้างล่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้นี่นะคะ มีไอศกรีมขึ้นมาขายตรงศูนย์วิจัยที่เรามากางเต็นท์กันนะคะจิม
เขาไม่ได้กินมาไม่ถึงนะ
<laughs>
เอาอย่างดีค่ะ
เดี๋ยว Out WalkWay ก็จะออกจากสถานีวิจัยเกษตรสันป่าเกี๊ยะกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเชียงดาวเมืองคอง เราน่าจะไปทางโรงเรียนสันป่าเกี๊ยะกันนะคะ อันนี้สมาชิกเราก็พร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปได้เลย
ไปน้ำนะ ต้องให้พี่ป๊อปพี่ป๊อปมา ไปหมู่บ้านก่อนหมู่บ้านเข้ามา
ไปหมู่บ้านก่อน
กำลังทุ่มเทกันเป็นกายเป็นอ้วนอยู่นะ
อืม
ในป่าต้นนะนะ
อืม
ช่วย พอแล้วไหม
พอ
ตอนนี้ได้นะ
อืม
ตรงจุดตรงนี้เป็นลานกีฬาของหมู่บ้านสันป่าเกี๊ยะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างให้เรามากางเต็นท์กันนะ มีพื้นแล้วก็วิวข้างหลังจะมองเห็นแบบชัดเจนมากแบบสวยงามนะคะนี่นะคะวิวด้านหลัง ที่นี่ก็จะมีบ้านพักให้ประมาณ4หลัง แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็จะประมาณคนละ100หรือ150 บาทนะคะ สามารถ walk in มาได้ค่ะที่นี่
เดี๋ยวด้วยพี่ไม่ใช่ตรงเดียว เฮ้ยเลี้ยวมาทางนี้
ค่อยๆเลี้ยว
ผมว่าจะรถทิ้งรถเลยกระโดดขึ้นเลย
มันช่วยเหรอ นั่นเลย เราลงมาจากลานกลางเต็นท์สันป่าเกี๊ยะกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราแวะกันที่สวนส้ม สวนซับโพ ทินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันค่ะ ตามมาค่ะ อันนี้ไหมอะ นี่นะคะ พี่เป้เนี่ย
เอาไว้ดิ ไม่ต้องเอาแหวนนู่น ถ่ายข้างหน้า
อันนี้นะคะตะกร้าเก็บส้มค่ะ ไปทางไหนก่อนนะ
ทางนี้ นี่นี่นี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันนะคะ
เนี่ยตัดแถวนี้เลย
เริ่มตั้งแต่นี้ไปเลย มาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะสวนส้มซับโพทินนะคะ เราก็จะเก็บผลยังไงกันดีอ่ะ อันนี้ก็เอาได้ไหมอันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาเก็บส้มนะคะ เขาต้องตัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาลงไปถ้าเขียวๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าค่ะ ไป โอ้ส้มดุมากเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เอาไหมนี่
อืม ไม่ต้องตัดเลยนั่นเองตัดให้ขึ้นไปอีก
นี่เหรอ
อืม
นี่นะคะ ส้มค่ะ โอ้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้หลายลูกค่ะ เอาลูกนี้นะคะ เราได้3ลูกแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในสวนส้มอีกนิดนึงนะคะ สวนส้มของเขาก็จะอยู่บนเนินเขานะคะ ก็จะมี ลำธารน้ำอยู่ริมๆ น่าจะประมาณอยู่เนินเขาแบบหลายร้อยต้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ บางต้นก็ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเลือกเก็บที่มันแบบ สีออกเหลืองๆหน่อยนะคะ แต่ถ้ามันสูงแบบนั้นเราก็เก็บไม่ได้ แล้วก็จะมีรถ มารับส้มนะคะ รถชาวบ้านเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมารับส้ม มันจะมีตะกร้าไว้ เขาก็จะมีคนเก็บอยู่นะคะเมื่อกี้
เดินเข้าไปฟื้นนะ พอแล้ว เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
เราก็ตัดส้มกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องเดินเป็นบนเนินเขา แล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะตัดอยู่ริมๆนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปกินกาแฟ แล้วขับรถลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะแวะร้านกาแฟข้างหน้าอีกร้านนึงนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ เมื่อกี้เราเก็บผลส้มเสร็จเราก็เก็บได้ประมาณโลครึ่งนะคะ เสร็จจากการเก็บผลส้มแล้วก็มาคั้นน้ำส้มกินกันนะคะ ที่ทางสวนส้มก็จะมี เขาจะขายกาแฟแต่ว่าเราก็แบบซื้อส้มเขาแล้วเราก็ขอใช้บริการบีบคั้นน้ำส้มออกมาเป็นน้ำส้มคั้นนะคะ แต่จริงๆของเขาก็มีขายเหมือนกันนะคะ น้ำส้มสดอ่ะ เนี่ยค่ะ เรากำลังใช้น้องสาวเรากำลังคั้นอยู่นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ Out WalkWay ค่ะ